รถบรรทุกน้ำมันคันหนึ่งคุณผู้ชมครับ ปรากฏว่าไม่เคยขับผ่านเส้นทางนี้ แล้วบรรทุกน้ำมันหนักเกือบ สองหมื่น ตัน เข้าไปในพื้นที่ปรากฏว่าเป็นหมู่บ้าน แล้วต้องขับผ่านสะพานไม้ รถน้ำหนัก สองหมื่น ตันคุณผู้ชมอ่ะลุ้นหน่อยสิ
อ่ะอุ้ย
<laughs>
สะพานหักไปเลยจ้า
ปะโทเอาจริงชาวบ้านเซ็งนะ
เออเออใช
เนี่ย จริงๆชาวบ้านเซ็งนะ
่
ไม่ได้ทำมาเพื่อที่จะให้รถบรรทุกน้ำมันหนักๆแบบนี้มาวิ่งนะจ๊ะ
เนาะ
ดูสภาพแค่นี้ใจไม่น่าพี่ไม่น่าใจใหญ่พอที่จะขับผ่าน
อืมใช่ค่ะสะพานแบบเนี้ย
เป็นเราเนี่ยแค่มอเตอร์ไซค์ขับผ่านเราก็หวั่นๆอยู่แล้วไหวปะวะแต่ว่านี่เป็นแบบรถบรรทุกน้ำมันเนี่ย
อ่าๆ ค่ะ
ไม่ไหวนะฮะ ไม่ไหวบอกไหวคือรถคันนี้เลยคุณผู้ชมแล้วเป็นไงล่ะ สุดท้ายใครเดือดร้อน เดือดร้อนกันทั้งหมด ไม่ใช่แค่คนขับรถ
โอ้โฮ
ไม่ใช่แค่ชาวบ้านเดือดร้อนกันทั้งสองฝ่าย แล้วเอาจริงๆ ถ้าเราเป็นชาวบ้านเราก็ มันไม่ใช่เรื่องเลยอะ ดูสภาพก็ไม่น่าจะไปได้อยู่แล้วคุณผู้ชมครับ เอาล่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว หลังจากนี้ก็ เออให้บริษัทเนี่ยมาสร้างสะพานคอนกรีตเลยไหม
เออ <chuckles> นะ
ให้มันเป็นเรื่องเป็นราวเลย
นั่นสิคะ
ถ้าเกิดพนักงานขับรถของคุณจะใช้เส้นทางนี้มาสร้างสะพานดีๆให้ชาวบ้านด้วย
อา
ขอให้มันเป็นกิจจลักษณะเป็นสะพานถาวรได้ไหมที่ไม่ใช่สะพานไม้คุณผู้ชมครับ คนขับแต่เราให้ความเป็นธรรม คนขับชื่อคุณวิเชียรบอกว่าขับรถมาจากชลบุรี จะมาส่งน้ำมันในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีนี่แหละ ไม่รู้ว่าปลายทางอยู่ไหน อา GPS ช่วยได้ วงเล็บไม่ใช่ทุกครั้งนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ทุกทางด้วยไม่ใช่ทุกเส้นทางด้วย หลายครั้งที่ GPS มันก็แสบอยู่นะพาไปไหนก็ไม่รู้แต่ทีนี้คนเนี้ยเขาก็เปิด GPS ปรากฏว่าพามาเลยจ้า หมู่บ้านแห่งนี้ unseen unseen ของคนขับ ไม่เคยเห็นมาก่อน เข้ามาปุ๊บโอ้ตายแล้ว มีสะพานไม้รออยู่ข้างหน้าคุณผู้ชม ตอนที่เห็นสะพาน คือผมเห็นแล้วแหละมันคือสะพานไม้ แต่ผมไม่ทันเห็นป้าย นี่นี่ป้ายนี้
มีป้ายเหรอ
ขอดูป้ายอีกรอบหนึ่ง ป้ายที่อยู่ตรงหน้าสะพานเมื่อกี้
อา
ป้ายบอกว่าอะไรป้ายเขียนเอาไว้ว่า
ป้ายเตือนน้ำหนัก นี่
สิบสอง ตัน
แต่รถนี้หนัก หนึ่งหมื่นหกพัน ตันน้ำมันที่บรรทุกมายังไม่รวมน้ำหนักรถอีกนั้นน่ะ
คนละเรื่องเลย บางทีถ้าเกิดขับเร็ว เอ๊ะสิบสองวัน เอ๊ะไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่สิบสองวันว่าป้ายมา
<chuckles>
อ๋อสิบสองตัน
เออ
สิบสอง ตันนี่คือน้ำหนักเรียบร้อยเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะพอข้ามไปปั๊บเท่านั้นแหละอย่างที่เห็นเลยสะพานไม้มันเกิดหักลงมาคุณผู้ชมโอ้โหขับไปต่อไม่ได้เลยนะคะจริงๆก็เกือบจะสุดทางแล้วนะทางพี่คนขับบอกนะคะจนทำให้สภาพอย่างที่เห็นก็คือว่าหน้ารถเนี่ยยกออกมาแบบนี้ค่ะแล้วก็โชคดีที่ตัวเขาออกมาจากรถได้บาดเจ็บแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะคะอ่ะตำรวจก็เข้าไปเก็บหลักฐานต้องติดต่อบริษัทแหละต้นสังกัดมาชดใช้
อืม ดีนะมันไม่รั่ว เออ ดีนะมันไม่รั่ว
อืม
ไม่ลงแม่น้ำลำคลองไปนะครับคุณผู้ชมครับ เอาใหม่ อันนี้ผมว่าทุกอย่างชัดเจนแหละ
ค่ะ
ทั้งป้งทั้งป้ายทั้งสะพานอะไรอยู่แล้ว เอารั่วเหรอ
รั่วไหม
นิดหนึ่งป่ะ อ่ะ ก็ยังดีที่ไม่ได้รั่วหมดนะคุณผู้ชม
อันนิดนึง
อันตรายด้วยนะ
เออ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.